I'm okay for the summer, but I'll need boots, scarf, and a coat for the winter.
หยุดไหมคะ หยุดนิดหนึ่งเอาเริ่มใหม่ค่ะ พอช้าพอหยุดปุ๊บช้านะคะเป็นภาษาอ่านไปเลย One more time อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ไม่ยากให้ฝึกนะคะ อันนี้หนึ่งประโยคเห็นไหมคะยาวไหมคะมีเชื่อมนะคะมีเชื่อม อันนี้ไม่ยากลองอ่านพร้อมเทปนะคะ 3 2 1
I'm okay for the summer, but I'll need boots, scarf, and a coat for the winter.
ยิ้มยิ้มนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ 3 2 1
I'm okay for the summer, but I'll need boots, scarf, and a coat for the winter.
เอาอ่านเองค่ะ อ่านเอง นี่แหละคือที่ครูต้องการถามว่าเร็วเท่าฝรั่งไหมเร็วไม่เท่าแต่การอ่านนี่เป็นเหมือนภาษาพูดแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนครูไม่เปิดเทปให้นักเรียนหัวเราะสองครั้งนี่ก็บอก I'm okay for the summer แล้วก็หยุดไปยืดหนึ่งนะคะแล้วบอกครูว่า but I need boots แล้วก็ยืดอีกหนึ่งหยุดไปเรื่อยๆพอเปิดเทปไปสองครั้งเป็นไงคะ ก็ทำได้แต่ทันฝรั่งไหมไม่ทันแต่ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับเรานะคะนี่แหละคือสิ่งที่ครูต้องการ เพราะฉะนั้นเขาก็นึกไปนะคะว่าตอนนี้ ถ้าเป็น summer the summer ก็คือฤดูร้อนที่จะถึงเนี่ยเขาโอเคโอเคสบายสบายนะคะ but แต่เขานึกไปถึงฤดูอะไร winter for the winter ฤดูหนาวเขาก็ต้องเตรียมอะไรไปคะ boots รองเท้าบูทนะคะ scarf ผ้าพันคอ and a coat แล้วก็เสื้อคลุมไปด้วยเสื้อกันหนาวสำหรับคลุมกันหนาวไปด้วยนะคะแต่ฤดูร้อนเนี่ยสบายๆนะดูต่อนะคะ ใครถามคะตอนนี้เพื่อนสาวนะคะ
Do you have any friends there?
สังเกตประโยคคำถามเนี้ยจะอ่านเสียงสูงท้ายคำขึ้นต้นด้วย what to be is am are ขึ้นต้นด้วย do does พวกนี้จะท้ายเสียงสูงนะคะเพราะฉะนั้นเราอ่านอีกครั้งหนึ่งเป็นภาษาพูดเลย Do you have any friends there? ลองพร้อมเทปนะคะ 3 2 1
Do you have any friends there?
One more. 2 3 2 1.
Do you have any friends there?
One more time. 3 2 1.
Do you have any friends there?
Do you have any friend there? Do you have any friends there? There. There หมายถึงอะไรคะ There ที่นั่น ที่นั่นหมายถึงที่อะไรที่ไหน Chicago. Do you have any friends in Chicago? มีเพื่อนหรือเปล่าที่เมืองชิคาโกอ่ะนะถามมีเพื่อนหรือเปล่านะคะสาวๆถามนะคะ ดู Alex ตอบว่าอะไร
My cousin will introduce me to his friends.
ตอบว่ายังไงคะ My cousin will introduce me to his friends. มีคำไหนอ่านไม่ได้ไหมคะ Introduce ก็คือแนะนำแนะนำฉันให้รู้จักกับเพื่อนๆเองนั่นแหละ แสดงว่าตอนนี้มีไหม ไม่มีลองเป็นภาษาพูดค่ะ อ้าวคำนี้อ่านง่ายๆ I N T R O T R O D U C E duce รวมกันเป็น introduce อีกครั้งหนึ่ง introduce อ้าวทั้งประโยคเลยค่ะ My cousin will introduce me to his friend. Again. Again. ฟังแล้วพูดตามนะคะ
My cousin will introduce me to his friends.
My cousin will introduce me to his friends. Again. My cousin will introduce me to his friends. One more. My cousin will introduce me to his friends. มองไม่อยากจะฝึกไม่อยากจะพูดเลยนะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดีมากนะคะ ดีมากจริงๆ My cousin will introduce me to his friends นะ เดี๋ยวญาติญาติคงจะแนะนำให้รู้จักเพื่อนของเขาเองนะคะ
So, will you stay with your family?
So ก็ถามว่าอะไรคะ So will you stay with your family? จะพักอยู่กับครอบครัวไหมเนี่ยจบแล้วแสดงว่าข้อสุดท้ายก็จะพักอยู่กับครอบครัวเขาตอบหรือเปล่า นักเรียนอาจจะตอบ yes ก็ได้หรือ no ก็ได้ใช่ไหมคะส่วนคำถามข้อ 2 ที่ถามว่า will you go there alone? เข้าไปที่นั่นคนเดียวนักเรียนตอบว่า no ใช่ไหม ไม่ใช่ ผิดไหมหรือถูกนักเรียนตอบ no เข้าไปที่นั่นคนเดียวใช่ไหมนักเรียนว่าถ้า yes ใช่แล้วไปคนเดียวถ้า no เปล่าไม่ได้ไปคนเดียว จริงๆต้องตอบอะไรคะ Yes, he will. Yes, he will go there alone. จริงจะไปที่นั่นเพียงคนเดียวนะคะอ้าวยังไม่มีที่จบนะยังไม่มีตอนจบ